วันนี้มีข่าวที่ร้อนแรงมากๆที่จะมานำเสนอและเจาะลึกให้ทุกคนได้รู้กันครับกับเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาที่กำลังปะทุขึ้นมาอีกครั้งและตัวละครหลักในเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับแต่เป็น สมเด็จฮุนเซน อดีตผู้นำตลอดกาลของกัมพูชาและปัจจุบันคือประธานวุฒิสภาของกัมพูชานั่นเองครับ ประเด็นร้อนแรงล่าสุดนี้มาจากโพสต์ เฟซบุ๊ก ของท่านฮุนเซนเมื่อช่วงเย็นของวันนี้ ยี่สิบสาม กันยายน หกแปด ครับพี่น้อง ซึ่งเป็นโพสต์ที่เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนวงการข่าวต่างประเทศและโลกโซเชียลของทั้งสองประเทศเลยทีเดียว โดยใจความสำคัญของโพสต์นี้คืออะไรน่าเหรอครับ ฟังให้ดีนะครับ สมเด็จฮุนเซนได้โพสต์ข้อความยืนยันจุดยืนของกัมพูชาอย่างชัดเจนว่ากัมพูชาไม่เคยร้องขอให้ประเทศไทยเปิดด่านชายแดนอีกครั้งพร้อมกับประกาศกร้าวว่าถ้าไทยจะปิดด่านไปอีกหนึ่งร้อยปีกัมพูชาก็ไม่ล่มสลาย โหฟังแล้วเป็นไงครับทุกคน มันไม่ใช่แค่การตอบโต้ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับแต่มันคือการประกาศศักดาการยืนยันความแข็งแกร่งและการไม่ง้อใครของกัมพูชาที่มาจากปากของบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศนี้เลยครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันหน่อยครับว่าทำไมจู่ๆท่านฮุนเซนถึงออกมาโพสต์แบบนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของด่านชายแดนอย่างเดียวแน่นอนครับ อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับช่วงนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่อนข้างตึงเครียดมีรายงานข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่ามีการปะทะกันเล็กน้อยในบางจุดมีการยั่วยุจากทหารกัมพูชาและประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดก็คือเรื่องที่ไทยปิดด่านชายแดนบางด่านเพื่อความมั่นคงนั่นเองครับ การปิดด่านชายแดนของไทยครั้งนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการค้าขายและเศรษฐกิจบริเวณชายแดนซึ่งรวมถึงธุรกิจของนักลงทุนต่างชาติอย่างญี่ปุ่นด้วยครับมีรายงานว่าทางญี่ปุ่นเองก็ได้รับผลกระทบจากการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนที่ต้องหยุดชะงักลง และนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญ จากรายงานข่าวของหลายสำนักระบุว่าทางการญี่ปุ่นอาจจะมีการติดต่อมายังทั้งสองประเทศเพื่อขอให้เจรจากันและเปิดด่านชายแดนอีกครั้งเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ แต่สิ่งที่เราได้เห็นจากโพสต์ของท่านฮุนเซนในวันนี้คืออะไรครับ มันคือการปฏิเสธในทันที ท่านยืนยันว่ากัมพูชาได้อนุมัติให้เปิดด่านแล้วและพร้อมที่จะดำเนินการต่อไป ส่วนปัญหาที่ยังไม่สามารถเปิดด่านได้นั้นเป็นปัญหาของฝ่ายไทยครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือโพสต์นี้ยังตอกย้ำด้วยประโยคเด็ดที่ว่า ข้าพเจ้าเรียกร้องอย่างนอบน้อมต่อพี่น้องประชาชนโปรดอดทนรอและให้รัฐบาลดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ต่อไปด้วยสันติวิธีเราไม่สามารถยุติสงครามด้วยสงครามได้ ประโยคนี้มันมีความหมายแฝงที่ลึกซึ้งมากๆนะครับทุกคน ในขณะที่คนไทยอาจจะมองว่าเป็นการประกาศกร้าวแต่ในมุมมองของคนกัมพูชาหรือผู้ที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจะเห็นว่านี่คือการส่งสารที่ชัดเจนถึงทั้งฝ่ายไทยและประชาชนกัมพูชาเองครับ ส่งสารถึงฝ่ายไทย เป็นการบอกว่าเราไม่งอนะและเราก็ไม่ได้เป็นฝ่ายผิดที่เรื่องนี้ยังไม่จบ ส่งสารถึงประชาชนกัมพูชา เป็นการปลุกขวัญและกำลังใจว่า ประเทศเราแข็งแกร่งพอที่จะยืนได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาใครและเรากำลังแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี นอกจากนี้แล้วข่าวที่เกี่ยวข้องกับท่านฮุนเซนในช่วงนี้ยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจครับอย่างเช่นประเด็นเรื่องการฟอกเงินเรื่องการสั่งห้ามโพสต์ข้อความเกี่ยวกับความขัดแย้งชายแดนบนโซเชียลมีเดียในกัมพูชาและเรื่องที่ว่ากันว่าทหารกัมพูชาขาดแคลนกระสุนถึงขนาดที่จีนเองก็ไม่ขายให้ซึ่งเรื่องเหล่านี้ล้วนแต่เป็นชนวนที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่สำหรับข่าวที่เป็นประเด็นหลักของวันนี้และเป็นที่พูดถึงมากที่สุดก็คือโพสต์ Facebook ของท่านฮุนเซนนี่แหละครับ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงจุดยืนที่แข็งกร้าวของท่านและความพยายามที่จะสร้างภาพลักษณ์ของกัมพูชาให้ดูเข้มแข็งและไม่ยอมก้มหัวให้ใคร สรุปง่ายๆคือวันนี้ท่านฮุนเซนออกมาโพสต์ฟาดไทยแบบไม่มีกักประกาศชัดๆว่ากูอยู่ได้ ไม่ต้องหงอและนี่คือการเปิดฉากความตึงเครียดครั้งใหม่ที่ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับว่าฝ่ายไทยจะมีท่าทีอย่างไร และสถานการณ์ชายแดนจะคลี่คลายไปในทิศทางไหน เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอสรุปข่าวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วถ้ามีอะไรคืบหน้าอีกเมื่อไหร่ผมจะรีบมารายงานให้ทุกคนได้ทราบกันแบบละเอียดและจัดเต็มเหมือนเดิมแน่นอนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารนะครับ สวัสดีครับ